สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ ไพ่ อยากบอกอะไร กับเรา เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเรานะ Emperor ไพ่ใต้สำรับ เราอยากดีกับเขาเราก็อยากให้เขาดีกับเรา <laughs> หวังว่าเขาจะดีกับเรานะ Emperor อำนาจอยู่ในตัวของคุณ อำนาจอยู่ในตัวเรา ควบคุมจัดการเป็นไปตามต้องการ Emperor ให้เป็นไปตามที่เราต้องการ ก็คือ Emperor ลักษณะของคือ เราดีกับเขา เขาก็ต้องดีกับเรา เห็นไหม เราต้องการอะไร เราทำสิ่งนั้นไปเพื่อว่าให้เขาทำสิ่งนั้นตอบกลับคืนเรามา นี่คือความต้องการ Devil อ้าว มีความต้องการแล้วเห็นไหม Devil คือความต้องการ มาพร้อมกับ อัศวินถ้วย ต้องการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง Temperance เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจัดการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค คือผมมองแล้วนะว่าไพ่อยากบอกอะไร สิ่งที่เราต้องการอ่ะ มันเหมือนว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ มันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วจะดี สิ่งที่เราต้องการอ่ะ มันถึงทางตัน มันไปต่อไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนแปลง แล้วจะดี นะไพ่ออกมาเป็นแบบนี้นะ Emperor คือได้ตามที่คุณต้องการ ทีนี้เรามาดูต่อ นักเรียนนักศึกษาบางคนแบบว่า เอ้ย อาจารย์มันแปลได้แค่เนี้ย มันงงนะ เปิดขยาย เราจะมาขยาย Devil กันว่าอะไรคือความต้องการ ไพ่บอกว่า เมื่อคุณมีความต้องการ ต้องการอะไร Devil มันเป็นเรื่องของอยากจับ อยากสัมผัส อยากทุกอย่างเลย หลงไหล มัวเมาอะไรประมาณเนี้ย ไอ้สิ่งที่เราอยากได้มันไปถึงทางตัน แล้ว Devil ล่ะ Devil คืออะไร อยากจะซ่อมแซมบ้านเหรอ อยากจะจบ อยากจะอะไรเอ่ย Devil มาพร้อมกับ The Tower แบบ มีความต้องการแบบเร่งด่วนมีความต้องการแบบกระทันหันมีความต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแบบ รวดเร็วอ่ะ อยากจะเริ่มใหม่อยากจะสร้างใหม่ มันมีความรวดเร็วมีความกระทันหันเข้ามา The Tower จริงๆแล้วอ่ะ The Tower เกิดขึ้นโดยไม่ทันระวังไม่ทันคาดคิดความต้องการที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคาดคิด โชคชะตาก็คืนอย่างรวดเร็วโอ้ย เอาละ Devil Tower ใช่ไหมเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นมีความต้องการแบบกระทันหันรวดเร็วไม่ทันได้คาดคิดหรือ ความต้องการนั้นมันพังทลายลงไป เรามาดูต่อว่าอัศวินถ้วย มันไปต่อไม่ได้ อยากจะจบเหรอ อัศวินถ้วยมันยังไงอยู่นะอัศวินถ้วยกับหกไม้ อัศวินถ้วยกับหกไม้เรามาดูต่อ Temperance สามถ้วยเปลี่ยนแปลงแล้วดี เปลี่ยนแปลงแล้วดี Magician ได้ข่าวดีนะรู้สึกดีรู้สึกโอเครู้สึกชอบ เราจะพยากรณ์ว่าไงดีสิ่งที่คุณต้องการ มันจะได้ตามที่คุณต้องการใช่ไหม สิ่งที่คุณต้องการจะได้ตามที่คุณต้องการมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้คุณรู้สึกดี เพราะฉะนั้นไพ่อยากบอกอะไร เมื่อคุณมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าแล้วคุณลุกขึ้นมาทำปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกระทำเลย จะส่งผลถึงความสำเร็จ หกไม้ส่งผลถึงความสำเร็จและรู้สึกดี สิ่งที่คุณต้องทำคือต้องรีบเปลี่ยนแปลงต้องจัดการโยกย้ายถ่ายเท อันนี้มีคนสนับสนุนให้คุณทำนะ แนวโน้มทิศทางในอนาคตคือคุณจะได้รับข่าวดี โอเคละ ถ้าในกรณีเด็กถือถ้วยผมมองว่ามีสิทธิ์ที่จะตั้งครรภ์ได้ถ้าคุณอยากจะมีน้อง เป็นไพ่ของว่ามีข่าวดีเรื่องบุตร อย่างนี้ได้ โอเคไหม ถ้าคุณต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งโอกาสนั้นนะความต้องการนั้นนะมันสำเร็จ ถ้าแปลอย่างนี้เลยนะ ต้องการทำอะไรแบบ จริงๆจังๆเลยโอกาสนั้นสำเร็จขอดูอีกหนึ่งใบได้ไหม Devil Tower เนี่ย สิ่งที่รักสิ่งที่หวงสิ่งที่ชอบ สิ่งที่รักมากหวงมากโอเคละ ถ้าอยากได้อะไรที่มันรักมากหวงมาก โอกาส หนึ่งโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการมี ขอให้คุณมีไฟมีแรงปรารถนามีความต้องการแล้วลงมือทำแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จนี่แหละเอาสั้นๆง่ายๆประมาณนี้นะเพราะว่า Emperor คือมันได้ตามต้องการแน่นอน Magician เด็กถือถ้วยเนี่ยมีข่าวดีแน่นอนเตรียมรอรับข่าวดีไว้เลยมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น ถามว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ในที่นี้คือเรื่องอะไร ถามว่าเรื่องเซอร์ไพรส์ในที่นี้คือเรื่องอะไร อะไรก็ได้ที่มัน10ไม้เป้าหมายความสำเร็จเป้าหมาย10ไม้เป้าหมายความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน สิ่งที่คุณเพียรพยายามมาสิ่งที่คุณทำมา มันมีความสำเร็จแน่นอน มันมีเรื่องภาระความรับผิดชอบมี ผมมองว่า10ไม้มันไม่ได้เป็นเรื่องเหนื่อยยากลำบากอะไรนะเป้าหมายมันถึงแล้วอีกนิดเดียวแล้วจะสำเร็จแน่นอน โอเคไหมล่ะจบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าไพ่อยากบอกอะไร ขอให้คุณลงมือทำอย่างจริงๆจังๆลงมือทำอย่างจริงๆจังแล้วมันประสบความสำเร็จเพราะ Emperor คุมโทนไพ่ไว้หมดแล้วว่าได้ตามที่ต้องการแต่รูปแบบกระบวนการเนี่ยคือต้องลงมือทำต้องจัดการ นะครับผมแนวโน้มในอนาคตมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ จบแล้ว ถามว่าข่าวดีเรื่องอะไรสิ่งที่คุณทำมาเป้าหมาย ถึงความสำเร็จ นะครับผมจบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ